สิ่งที่สามที่จะบอกว่าซานฟรานซิสโกกลายเป็นเมืองที่โรแมนติกที่สุดในโลกเนี่ยเพราะซานฟรานซิสโกได้ชื่อว่าเป็น melting pot
Lovely Lady Liberty with her book of recipes.
คืออเมริกาทั้งอเมริกาเนี่ยเคยได้ขนานนามว่าเป็น melting pot แต่เฉพาะลำพังซานฟรานซิสโกเนี่ยเป็นตัวอย่างของ melting pot ของแท้ เพราะผู้คนในซานฟรานซิสโกเนี่ยจะหลากหลาย ทั้งคนเอเชีย ทั้งคนที่อพยพมาจากจีน คนที่อพยพมาจากฮ่องกงในช่วงที่เปลี่ยนถ่ายการเช่าจากอังกฤษสู่จีนนะครับ หรือคนที่อพยพมาจากเวียดนามในช่วงสงคราม ที่นี่เนี่ยก็จะมีความหลากหลายทางศิลปะวัฒนธรรมทางประเพณี ผมบอกเลยนะครับว่าอาหารจีนที่ซานฟรานซิสโกเนี่ยมีความอร่อยไม่แพ้อาหารจีนในฮ่องกง ปูที่อร่อยที่สุดในโลกที่ผมคิดว่าผมเคยทานมาเนี่ยนะครับ ก็เป็นปูที่อยู่ที่ซานฟรานซิสโก แต่เอามาปรุงรสในลักษณะของฝรั่งเศสสไตล์เวียดนาม ร้านปูร้านนี้เนี่ยก็ขึ้นชื่อว่าเป็นร้านปูที่อร่อยมาก แล้วก็เปิดมากว่า ห้าสิบ ปี เป็นหนึ่งในร้านปูที่ผมถือว่าอร่อยที่สุดในโลก ซานฟรานซิสโกมีไชน่าทาวน์ไม่ต่ำกว่า สอง แห่ง Little Italy เป็นชุมชนชาวอิตาลีที่มาอาศัยอยู่ที่นั่น มีย่านที่เรียกว่า Japantown ก็คือคนญี่ปุ่นอาศัยอยู่ตรงนั้น ซานฟรานซิสโกจึงมีเสน่ห์ในแง่ของความเป็น melting pot นั่นก็คือ สาม ปัจจัยที่ทำให้ซานฟรานซิสโกเนี่ยเป็นเมืองที่โรแมนติกที่สุดในโลก แต่น่าเสียดายนะครับว่าความเป็น melting pot ของซานฟรานซิสโกเนี่ยเกิดความ <coughs> สูญเสียเกิดขึ้น
eighty-four-year-old Vicha Ratanapakdee was violently shoved to the ground while out on a walk in San Francisco.
เกิดเหตุการณ์ที่ สะเทือน ขวัญขึ้นในซานฟรานซิสโกเราเรียกได้ว่าสะเทือนขวัญทั้งประเทศเนี่ยนะครับ ก็คือเหตุการณ์ฆาตกรรมคุณวิชารัตนภักดี คุณวิชารัตนภักดีระหว่างที่เดินเล่นในตอนเช้าในย่านแอนซาวิสตาเป็นย่าน Resident Area ย่านที่พักอาศัยเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าถูกทำร้ายโดยกลุ่มคน โดยคนไม่ใช่กลุ่มคนด้วยซ้ำไป โดยคนที่เหยียดชาวเอเชียจนถึงแก่ชีวิตที่บริเวณถนนแอนซาก็เป็นข่าวใหญ่ครับ เพราะว่าการเสียชีวิตของคุณวิชานั้นทำให้เกิดการตื่นตัวขึ้นในแคลิฟอร์เนีย โดยเฉพาะคนในย่าน Southeast Asia ที่เป็นชุมชนกันอยู่ในซานฟรานซิสโกและในแคลิฟอร์เนียเนี่ยลุกขึ้นมาแล้วก็เรียกร้องสิทธิในความปลอดภัยในชีวิตของตัวเอง ถนนที่ชื่อว่าแอนซาเลนได้รับการเปลี่ยนโดยสภาเมืองซานฟรานซิสโกชื่อว่าวิชารัตนภักดีเลน เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจคนอเมริกันว่าเราต้องอยู่ร่วมกันอย่างสันติ